ที่นี่ก็คือสนามบินสุวรรณภูมิ คือประตูบานใหญ่ของประเทศไทยที่ไม่เคยหลับไหล ตั้งตระหง่านด้วยสถาปัตยกรรมทันสมัยโถงอาคารผู้โดยสารขนาดมหึมา เปิดรับแสงธรรมชาติ สะท้อนความคึกคักของการเดินทางจากทั่วทุกมุมโลก ตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงยามค่ำคืน เสียงประกาศเที่ยวบินสลับกับเสียงล้อกระเป๋าลากไปบนพื้นเรียบเป็นจังหวะที่คุ้นเคยของสนามบินนานาชาติแห่งนี้ และในแต่ละวันนะครับบรรยากาศภายในสนามบินสุวรรณภูมิเต็มไปด้วยผู้คนที่หนาแน่นนักท่องเที่ยวต่างชาติแม้แต่ชาวไทยเราเองที่เพิ่งเดินทางมาถึงด้วยรอยยิ้มและแววตาตื่นเต้นผู้โดยสารชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่เร่งรีบต่อคิวเช็คอินเพื่อให้ทันเวลาเที่ยวบินเจ้าหน้าที่สนามบินที่ทำงานอย่างเป็นระบบและคล่องแคล่วเพื่อรองรับจำนวนผู้โดยสารมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้เวลา 5 โมงกว่าๆนะครับผู้คนก็เริ่มเยอะขึ้น นี่คือสนามบินสุวรรณภูมิในเวลา 17 นาฬิกาเศษ
และบริเวณเคาน์เตอร์เช็คอินและจุดตรวจคนเข้าเมืองมักคึกคักเป็นพิเศษผู้คนยืนเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบท่ามกลางกระเป๋าเดินทางหลากสีแม้แต่ร้านค้าร้านอาหารและคาเฟ่ภายในสนามบินยังคงมีชีวิตชีวาเต็มไปด้วยนักเดินทางที่แวะพักผ่อนรอเวลาออกเดินทางหรือใช้เวลาสั้นๆซึมซับกับบรรยากาศก่อนขึ้นเครื่องในสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับในวันที่มีผู้คนหนาแน่นจึงไม่ใช่เพียงสถานที่สำหรับขึ้นลงเครื่องบินเท่านั้นแต่เป็นภาพสะท้อนของการเคลื่อนไหวการเชื่อมต่อและเรื่องราวของผู้คนจากหลากหลายวัฒนธรรมที่มาบรรจบกันในพื้นที่เดียวกันอย่างไม่ขาดสายเป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาในทุกๆวัน
ตอนนี้ 6 โมงกว่าๆนะครับ 6 โมงครึ่ง โอ้โห นักท่องเที่ยว ผู้โดยสารที่จะขึ้นเครื่องบินไป ที่ต่างๆของโลกนะ เยอะมากๆเลย
แม่นตัวเราไปเที่ยวผู้เดียวเนาะ เป็นผู้บ่าวไปเที่ยวผู้เดียวไหม
ไม่รู้ว่ากี่ชั้นกี่ชั้น จนหลง มันหลายชั้นไม่รู้จะไปมั่วเลยไปมั่วไปทั่ว
มาชั้นเมื่อกี้ก็ได้
นี่ไง ส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างชาติครับ คนไทยไม่ค่อยมีนะมีอีสานอยู่3คนนี่แหละ
เล่าโปกโปกนี่
โอ้โห Elephant ชั้นใหญ่ 5อันนี้ถึง128โอ้โหแต่ละชั้น อันนี้มันขึ้นมาชั้นที่เท่าไหร่มันทั้งขึ้นทั้งลงผมก็งงแล้วนะมันมีทั้งขึ้นทั้งลงตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาถึงตรงนี้นี่ผมลืมแล้วนะครับว่าเราอยู่ชั้นไหนเพราะว่ามันมีขึ้นแล้วมันมีลงขึ้นมาเนาะตอนนั้นเราขึ้นมาเราอยู่ชั้น4ใช่ไหมพี่น้องเรามาอยู่ชั้น4เสร็จแล้วพอเราแล้วขึ้นไปอีกชั้นที่5ไหมแล้วก็ลงมาอีกตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าลงมา3เปล่า พอเรามาอยู่ในโซนที่เราจะไปขึ้นเครื่องเราก็จะเห็นจำนวนนักท่องเที่ยวที่จริงก็ไม่ใช่นะนักท่องเที่ยวหรอกผู้โดยสารจำนวนผู้โดยสารเนี่ยมันจะเริ่มน้อยลงเพราะว่าแต่ละจุดมันก็จะไปขึ้นเครื่องที่แตกต่างกันว่าจะไปประเทศไหนในโลกนี้วันนี้เราจะไปประเทศจีนนะไปเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนนะครับแต่มีจำนวนประชากรประมาณ20กว่าล้านเดี๋ยวจะพาไปดูเฉิงตูนะครับที่เป็นเมืองเศรษฐกิจเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยโอ้โหพากันนิยมไปตรงนี้มากนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนมาถึงตรงนี้ที่จะลงไปสนามบิน A125 โอ้โหไม่ง่ายนะถ้าผมมาคนเดียวผมพูดง่ายๆผมมาไม่ถูกหรอกดูสิที่นั่งพักผ่อนเขานี่โอ้ยาวเลยก็ได้เวลาที่จะขึ้นเครื่องแล้วนะครับเดินทางขณะนี้เวลา 3 ทุ่มนะครับตรวจเอกสาร ตอนนี้เราก็จะเตรียมขึ้นเครื่อง โอ้สวยจังเลย
在您安放行李的同时。
ได้เวลาบินแล้วครับ เตรียมละ3 ทุ่ม 3 ทุ่มเท่าไหร่พี่หนึ่ง
3 ทุ่ม 8 นาทีครับ
ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 8 นาที กำหนดก็ 3 ทุ่ม 30นะไม่เกิน 3 ทุ่ม 20
女士们、先生们，我们的飞机即将起飞，为了您的安全，请在。
มาถึงแล้ว ใช้เวลา2 ชั่วโมงกว่า
แป๊บเดียว
<laughs> ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งไม่เกิน ตอนนี้เราลงมาถึงสนามบินเฉิงตูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่งเครื่องมาหลายที่นะไปหลายที่อยู่นะก็ไม่ใช่ว่านั้นหรอกแต่ว่านั่งเครื่องจากสุวรรณภูมิมาที่เมืองเฉิงตูเนี่ยนั่งเครื่องบินน่ะนิ่งมากไม่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแอร์แต่เครื่องบินน่ะจะนิ่ง โหลดกระเป๋าตรงนี้ ทุกคนได้กระเป๋าเรียบร้อยเราก็จะเดินทางต่อไปขึ้นรถ กลับไปที่พัก โอ้ก็ถือว่าเป็นสนามบินใหญ่เหมือนกันนะสนามบินเฉิงตูนะอากาศด้านนอกนี่น่าจะหนาวนะเพราะว่าเห็นลมมันโชยมาเนี่ยเย็นเลยอากาศข้างนอกนี่คิดว่าต้องหนาวแหละอันนี้เราอยู่ในห้องอ่ะอยู่ในอาคารน่ะเนี่ยเริ่มเย็นแล้ว อากาศด้านนอกเย็น <sighs> มาถึงได้นั่งรถ เตรียมเข้าที่พัก
ไปอยู่ประมาณ70 กิโล ก็ประมาณ70 กิโลตอนนี้กลับโรงแรมก่อน แนะนำนี้ก่อนเลยเก็บต้องเก็บพาสปอร์ต
เก็บพาสปอร์ตเช็คอินโรงแรมนะ
เช็คอินเช็คอินโรงแรมต้องใช้
โอ้โห ห้องนอนดูสิอลังการเตียงสองเตียงนอนคนเดียวห้องเวอร์อลังการโอ้ยทีวีก็จอใหญ่ตื่นตี 5ตอนนี้ตี 3อีกไม่กี่นาทีเราจะมีเวลานอนหรือเปล่าเนี่ยดูสิ มันใหญ่เกินใหญ่เกินที่เราจะนอนคนเดียวโอ้ โห ห้องส้วมห้องอาบน้ำคงไม่ต้องอาบน้ำหรอกเพราะตี 2จะตี 3แล้วตอนนี้เมืองจีนตี 2:59เมืองไทยตี 1:59ก็คือเวลาห่างกันอยู่1 ชั่วโมง ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ